ที่สภ.เมืองนนทบุรี พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พร้อมทางผู้กำกับของสภ.เมืองนนทบุรี ร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรี แพทย์จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เข้าประชุมติดตามความคืบหน้าการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา ที่พลัดตกเรือเสียชีวิตกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยในช่วงเช้าทางด้านของกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมได้มีการเดินทางเข้าพบกับทางพนักงานสอบสวน เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมและตรวจร่างกายพร้อมทั้งตรวจ DNA เพื่อใช้ประกอบสำนวนคดี และในเวลาต่อมาไฮโซปอพร้อมด้วยโรเบิร์ตและจ๊อบ เดินทางเข้าพบกับทางเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกัน และคนสุดท้ายเมื่อช่วงก่อนบ่าย แซนซึ่งเป็นคนสุดท้ายในการเดินทางเข้าพบกับทางพนักงานสอบสวนโดยไม่ได้มีการตอบคำถามใดๆของสื่อมวลชน โดยในส่วนของไฮโซปอได้มีการยกมือไหว้ขอสื่อ เพื่อที่จะเข้าพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนที่จะออกมาตอบคำถามสื่อ ในประเด็นสั่งสื่อมวลชนลบภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานด้วย
มีมีมีความกังวลไหมครับปอครับ
พี่ปอเมื่อวานถามหน่อยทำไม พี่ปอครับเรามีความสบายใจมากขึ้นไหมครับหลังจากที่ไปชี้แจงในรายการดังเมื่อวานครับพี่ปอ
เมื่อวานนะที่
ปอครับเรื่องเราเรามีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะออกมาให้ข้อมูลครับผมสัญญานะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมอ่ะไม่สบายใจผมจะออกมาอธิบายให้ฟังครับขอผมเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพี่
เรามีอะไรบ้างครับที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมกับวันนี้ฮะ
ยังจะบวชไหมครับ
ร่างกายเขาเรียกมาให้ปากคำด้วยไหม
ขอบคุณทุกคนครับ
ปากคำด้วยวันนี้คือคือหรือแค่ตรวจ
ไม่ใช่เหรอครับแล้วคุณโมก็ส่งสถานที่จะบวชยังไงครับ